โอเลี้ยงลูกโอเลี้ยงโอ้ยสวยจังเลยลูก โอเลี้ยงโอเลี้ยงมาจากบ้านวิเศษนะคะ มาแรกๆนี่ตัวผอมข้าวก็ไม่กินนะคะแม่เกียงก็คอยดูแลรักษาเขาแล้วก็คอยป้อนข้าวป้อนอะไรเขาตอนนี้เขาก็ ดีแล้วนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์โอเลี้ยงลูก โอเลี้ยงสวยจังเลยลูก จากขี้เหร่ขี้เหร่มาตอนนี้ก็สวยเนาะใช่ไหม แมวที่ขี้เหร่ขี้เหร่มาถึงนี่ก็สวยเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวตัดเล็บให้นะวันนี้ตัดให้หลายคนแล้วตัดเล็บให้กับแมวนะคะกระเป๋าเอี้ยมไม่เก่งนี่ก็มีแต่มีดกรรไกรตัดเล็บด้วยแหละเพราะว่า เจอลูกคนไหนก็จับมาดูจับมาดูแล้วก็ตัดเล็บ ว่าไงลูกนะนะเอ้ยนะนะปอกคอหลุดเหรอลูก อึ๊บปอกคอหลุดเหรอ น้องพลอยกินอาหาร ลูกชายคนเล็กเนี่ยตามแม่ตลอดเลยมีเงินครับลูก มีเงินมีเงินครับ จ้าเอ๋ มีเงินลูกของแม่ใบบุญครับ คนนี้ร้าย ดวงเด่นร้ายใช่ไหม ฮะอย่าให้เขาต้องทะเลาะกับใครนะคะ ถ้าเขาทะเลาะกับใครนี่เขาเดินสู้ไม่ถอยเลยนะ เดินใส่เลยนะคะดวงเด่นอ่ะ อย่าไปยุ่งกับข้าเจ้านะข้าเจ้านอน <laughs> ข้าเจ้าเจ้าหลับเหรอลูก เพชรครับ เพชรหล่อจังเลยเพชร ปลาทู ดูปลาทูกับกีวี นี่ หน้าคล้ายๆกันเลย กีวีครับ ครับลูกครับครับโอ้คนนี้เขาจะอ้อนแม่เวลาเห็นแม่ไม่ได้เลยนะคะชินจัง ชินจังครับลูก ชินจังครับ ใครนอนกับกีวี ใบตาลคุณหนูใบตาลนอนอยู่นี่เอง กีวีครับ นี่ใครแสงเทียนเหรอลูก แสงเทียนแสงดาวเดินไปนู่น น้องพลอยอยู่นี่เมื่อกี้ทักผิดเมื่อกี้เป็นดอกแก้วนี่น้องพลอยอยู่นี่ใช่ไหมคะ เห็นแมวสีดำก็นึกถึงป้ากวยนะคะป้ากวยเขาก็ต้องอยู่โรงพยาบาล ประมาณ5วันนะคะคุณหมอบอกนะป้ากวยก็มีอาการดีขึ้นนะคะได้พ่นยาได้ยาฉีดยา แต่ป้ากวยเขากินข้าวน้อยอยู่แล้วอะเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว วันที่4ที่3ที่4เนี่ยหมอนัดวิเศษแต่ว่าถ้าสมมุติว่าป้ากวยได้ออกก่อนเนี่ยแม่เกียงก็ต้องบอกหมอแหละว่าเอาวิเศษ ไปก่อนนัดได้ไหมนะคะ ถ้าได้ อยู่ได้กลับมาพร้อมๆกันก็ได้เอาป้าก๊วยกลับมาพร้อมเลยนะคะวันที่4นะคะต้องพาพิเศษไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่นนะคะ มี FC หลายท่านเขาเป็นห่วงป้าก๊วยนะคะป้าก๊วยดีขึ้นนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาป้าก๊วยนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าค่ารักษา วันที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยจะอีกเท่าไหร่นะคะ กราบขอบคุณมากๆค่ะที่เมตตาป้าก๊วยนะคะ ดูไผ่ทองไผ่ทองหนูมองเห็นเหรอลูก หนูมองเห็นของเล่นเหรอลูกฮะทำยังกับมองเห็นของเล่นน่ะไผ่ทองอ่ะ ฮะ มันมองเห็นลูกบอลตรงนั้นนะคะเอ้า <laughs> มีตีลังกาด้วย <laughs> น่ารักจริงๆเลยลูก เด็กๆเขาเล่นกันมีตีลังกาด้วยไผ่ทอง นอนซะลูกแม่ไม่กวนแล้วนะ แม่ไม่กวนพวกหนูแล้วเลยนอนตรงนี้นะลูกเล่นกันตรงนี้แหละวันนี้ไม่หนาวนะคะทุกคน วันนี้ที่บ้านไม่หนาวนะแต่มีลมเย็นๆสบายๆนะคะไม่หนาวเลยวันนี้อากาศดีมาก โอ้โหโอ้โหคุณหนูคุณหนู คุณหนูกระโดดโลดเต้นกันจังเลย โตไวมากเลย โอ้ย เดี๋ยววันที่4ก็ไปทำวัคซีนพร้อมกับ ไป พาวิเศษไปหาหมอนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย วันที่4ก็ครบ2 เดือนนะคะ เอาหนูน้อยไปทำวัคซีนด้วยเอาแม่เขาไปทำวัคซีนด้วยนะคะ โอ้ยซนมากเลยลูกโตไวมากเลย หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย วิ่งเล่นกันใหญ่เลย เดี๋ยวดูใครอีกพี่แซมพี่แซมเป็นไงลูกพี่แซมออกมานอนเบาะนอนเล่น พี่แซมกินอาหารแล้ว หนูหนูโรตีเป็นไง หนูหนูโรตีเป็นไงลูก สนุกกันใหญ่ อยู่ในห้องนี้แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยออกมา ไม่อยากให้มารวมกันเท่าไหร่ เดี๋ยวติดหวัดใช่ไหม ให้หายหน้าหนาวก่อนเนาะเดี๋ยวได้วัคซีนเข็มที่3ก่อนค่อยออกนะ ให้รับวัคซีนเข็มที่3ก่อนส่วนพี่แซมเขาไม่ออกเลยนะคะให้ออกก็ไม่ออกพอออกไปก็วิ่งเข้ามาเหมือนเดิมปล่อยกี่ครั้งกี่ครั้งก็ออกวิ่งเข้ามาเหมือนเดิมพี่แซมเขาชอบอยู่ของเขาแบบนี้นะคะ หนูๆพวกนั้น <laughs> ซนมากเลย ความสุขของลูกๆน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยเอากล่องมาให้นอนเล่นก็กัดขากันหมดลูกเอาแม่แก้วตานี่ มือไวจริงๆเลยแม่แก้วตานี่ทำหลานน้อยทำไมเนี่ยฮะแก้วตา ร้ายจริงๆนะเราอะฮะ ร้ายมาก ดูเด็กๆโรตีนะคะ ไปเห็นคลิปเก่าที่แม่เกียงเคยลงไว้อะนะที่แบบว่าเขานอนกอดกันแม่ลูกอะ น่ะช่วงนั้นฝนตกหนักด้วยแล้วก็มาเจอหนาวอีก โชคชะตาที่ทำให้แม่เกียงได้เห็นมองเห็นเขาเนาะ ได้เห็นเขานั่งกอดกันอยู่นะคะโชคชะตาของพวกเขาที่จะต้องได้ มาอยู่ที่นี่นะคะได้อยู่กับแม่เกียงนี่แหละ ทำให้ได้มองเห็นเขาได้ช่วยเหลือพวกเขามาถ้าไม่ช่วยมาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ป่านนี้คงจะลำบากกันน่าดูคงไม่ได้กินอาหารกันไอ้เจ้าสู่ขวัญก็คงจะน่าจะไม่รอดนะคะถ้าแม่เกียงไม่ได้เอาไปรักษาถ้าไม่เห็นเขานะคะ คงจะไม่รอด โชคชะตาของพวกเขาได้มาอยู่กับเรา เนี่ยได้อยู่วิ่งกันสนุกสนานสุขสบายกันแล้วลูกเอ้ย พ่อแม่เห็นก็คงจะดีใจเหมือนกันแหละ ขนาดแม่เกียงเห็นเขาทุกวันทุกวันแม่เกียงยังดีใจเลยนะที่ได้ช่วยพวกเขาไว้นะคะ อย่ากัดลูกไม่ต้องกัดลูกเอาไว้นอนเอาไว้นอนกันลูกไม่ต้องกัดครับ ไม่ต้องกัดนะลูกโอ้ย <laughs> ไปเงินกัดขาดหมดเลยลูกกล่องอ่ะเอากล่องมาให้เล่นก็กัดขาดกันหมดให้มานอนกัน สบายกันจังเลยวิ่งกันโครมครามโครมคราม ห้องสามห้อง ห้องที่สี่ก็ มันขาด เดี๋ยวค่อยมาทำเคนก็ไม่ว่างมาทำให้สักทีบอกทุกวัน ไม่มาทำสักที ช่วงนี้ช่วงเอาข้าวขึ้นยุ้งกรอกข้าวใส่ถุงเขาก็เลยยุ่งๆกับตากข้าวอยู่นะคะ ก็ไว้ให้เขาเสร็จจากงานข้าวงานอะไรก่อน